สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์อ่าได้เวลากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่องของ Tarot by แม่โบโฮนะคะต้องขออภัยนะสำหรับใครที่เป็นชาวราศีกุมเอาไว้ด้วยก็แล้วกันว่าเดือนนี้เดือนสิงหาคมนี้นะคะ แม่โบโฮกลับมาค่อนข้างจะช้านิดหนึ่งโดยปกติแล้วก็จะทยอยอัปเดตในเรื่องของคำพยากรณ์หน้าไพ่นี่นะคะ ให้ตั้งแต่ในช่วงต้นเดือนแล้วเนาะแต่ว่าเดือนนี้ต้องขออภัยจริงๆมาช้าสักนิดนะคะ แต่ก็ตั้งใจละทำมาให้เหมือนเดิมเลยนะคะนะถึงแม้จะมากลางเดือนก็ตามทีนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะเข้าไปดูในส่วนของคำพยากรณ์ใครที่กำลังฟังแม่โบโฮอยู่ในเวลานี้นะคะ ฝากในเรื่องของการติดตามช่องของแม่โบโฮกันไว้สักนิดนึงเป็นกำลังใจให้แม่โบโฮนะคะ จะได้มีกำลังใจดีๆในการทำคลิปดีๆอย่างนี้แหละค่ะออกมาฝากคุณในทุกๆเดือนเลยนะคะสำหรับผู้คนทั้งสิบสองราศีเลย กับการติดตามช่องของ Tarot by แม่โบโฮนะคะ ส่วนใครที่สนใจในเรื่องของการรับคำพยากรณ์รายบุคคลนะคะ อยากเปิดเฉพาะของตัวเองเนื่องจากการดูไพ่ในวันนี้นะคะ แม่โบโฮจะเป็นการดูแบบองค์รวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นแล้วเนี่ยคำพยากรณ์ถ้าคุณต้องการนำไปใช้กับเรื่องที่เป็นเรื่องสำคัญ การตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญในชีวิตนะคะ แนะนำให้มาเปิดไพ่เฉพาะบุคคลจะได้ความแม่นยำแล้วก็ชัดเจนมากกว่านะคะ โอเคนะคะ ใครที่สนใจในเรื่องของการพยากรณ์ก็ติดต่อแม่โบโฮมาได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ไม่ให้เสียเวลาแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูคำพยากรณ์ในส่วนของชาวราศีกุมกันนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสี่ มีนาคมค่ะ มาดูหน้าไพ่ของคุณกันนิดนึงนะคะว่าเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ไพ่ของคุณหน้าตาเป็นยังไงนะ มาดูใบแรกกันก่อนนะคะ กับใบกลางของเรา ใบแรกได้เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ อืม เงินก็เงินไพ่เงินขึ้นก่อนเลยใช่ไหมอ่านะคะ แล้วก็ตามมา ด้วย เด็กถือถ้วยอ่ะ เราทยอยไล่เปิดกันไปเลยเนาะ โอเค เสียงอาจจะแหบแห้งสักนิดนะคะ เพราะว่า <laughs> มาอัดวิดีโอเอาช่วงจะใกล้เที่ยงคืนแล้วเหมือนกัน <laughs> นะคะ ต้องเสร็จจากภารกิจในเรื่องของงานเรื่องส่วนตัวก่อนถึงจะนะได้มาเปิดไพ่ให้คุณกันนะคะ โอเคละ อืม ไหนดูซิ โอเคค่ะ ครบสิบใบเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับไพ่ของ ชาวราศีกุม เริ่มจากตรงไหนกันก่อนดี <laughs> นะดูแล้วค่อนข้างจะมีทั้งเรื่องของงานที่หนักหน่วงหน่อยความเครียดที่เข้ามาอารมณ์ที่ต้องรับมือนะคะ นะแล้วก็ในเรื่องของความคาดหวังในเรื่องของการเงินการทองด้วยนะคะนะ อนาคตโปรเจกต์ที่มีการคิดเอาไว้โอเคเรามาเริ่มกันอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะเดือนสิงหาคมนี้นะชาวราศีกุมเป็นยังไงกันบ้างนะคะอย่างแรกที่อยากจะบอกเลยเหนื่อย <laughs> นะรู้สึกสัมผัสได้ถึง ความเหนื่อยล้านะคะเพราะว่ามีไพ่หนึ่งใบนะอย่างสิบดาบเออสิบ สิบไม้เท้าเนี่ยขึ้นคือ คุณมีในเรื่องของการรับผิดชอบเรื่องของงานที่หนักมากนะคะใช้คำนี้นะในเดือนสิงหาคมเนี่ย มีภาระรับผิดชอบที่ค่อนข้างจะ เอ่อเป็นอะไรที่ต้องแบกรับไว้อะเออคนเดียวนะคะทำดีก็เสมอตัวใช้คำนี้ก็แล้วกันในเรื่องของการงานเนาะทำดีเสมอตัวถ้ามีอะไรผิดพลาดขึ้นมาก็รับเต็มๆค่อนข้างจะเป็นการแบกรับที่ ที่เยอะกว่าคนอื่นมีเรื่องที่ต้องรับผิดชอบมากกว่าคนอื่นๆนะคะถ้าดูจากหน้าไพ่ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะเหตุผลเพราะอะไรชาวราศีกุมขาคุณเป็นคนที่มีฝีมือ คุณเป็นคนที่ ได้รับความไว้วางใจอะต้องบอกอย่างนี้นะคะได้รับในเดือนนี้คุณได้รับความไว้วางใจจากผู้คนไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณหัวหน้าคุณหรือแม้แต่คนที่อยู่ในงานสายงานที่เขาเรียกอะไรอะ นอกเหนือจากของคุณนะเออคุณก็ยังได้รับความไว้วางใจใครก็ตามพอเหมือนเขาจะเรียกใช้อะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาก็เรียกใช้คุณอะเออนึกอะไรไม่ได้เขาบอกคุณเป็นคนมีฝีมือเชื่อถือได้ เชื่อถือได้มีฝีมือรับผิดชอบงานดีก็มักจะเรียกตัวคุณไปใช้งานอยู่บ่อยๆนะคะดังนั้นก็อาจจะทำให้ในระยะเนี้ยชาวราศีกุมรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า ที่ตัวเองเผชิญอยู่ได้สัมผัสได้ว่าฉันรู้สึกเหนื่อยจังเลยนะคะบางครั้งก็อาจจะทำให้รู้สึกได้ว่า ทำงานแล้วแบบเหนื่อยขนาดเนี้ยเหมือนคุ้มเงินฉันไหมเออคุณอาจจะเกิดความรู้สึกอารมณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าไพ่ใบแรกเปิดมาก็บ่งบอกถึงความเหนื่อยอะ ความเหนื่อยนะคะนะบางทีก็เออ เขาเรียกอะไรอะ อยู่ทำงานไปด้วยเหนื่อยไปด้วยก็รู้สึกแบบ ท้อใจด้วยคือเหมือนกับ เหมือนเงินทองที่มันเข้ามาคุณมีความรู้สึกว่าคุณแลกกันกับความเหนื่อยของคุณแล้วมันมันเหนื่อยมากกว่ากับสิ่งที่คุณได้รับกลับมาประมาณนี้นะคะในระยะนี้เองชาวราศีกุมบางท่านอาจจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานเข้ามาด้วยนะคะนะบางคนเนี่ยเป็นช่วงที่กำลังต้องพิสูจน์ฝีมือตัวเองนะถ้าใครที่เพิ่งได้รับโอกาสเรื่องการงานเข้ามานะคะ เอ่อเป็นช่วงที่คุณต้องพิสูจน์ฝีมือตัวเองเต็มๆเลยจริงๆนะคะเพราะว่ามันมีไพ่นะคะที่ขึ้นในเรื่องของหน้าที่ใหม่ๆเข้ามานะบางคนอาจจะไม่ได้เปลี่ยนงานก็จริงแต่คุณได้รับมอบหมายให้ทำอะไรเพิ่มเติมเออนะให้ทำอะไรเพิ่มเติมงานใหม่อะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะคะนะส่วนใครที่รอในเรื่องของการงานอยู่เดือนนี้เองก็เป็นช่วงที่เป็นข่าวดีของคุณนะคะมีข่าวดีมีโอกาสดีๆเข้ามาแต่ แต่อย่างที่บอกเนื่องจากว่าใบแรกที่แม่โบโฮเปิดขึ้นมาแล้วเห็นเนี่ยมันสัมผัสได้ว่า คุณกำลังรอคอยโอกาสดีๆตามหาในเรื่องของเงินอยู่นะคะคือถ้าได้งานมาก็เป็นงานที่ ต้องทำให้ชาวราศีกุมรู้สึกว่าตอบโจทย์หน่อยเหนื่อยไม่ว่าแต่งานแต่เงินต้องคุ้มนะคะอารมณ์ประมาณนี้นะคะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่สะท้อนออกมาอีกบอกอะไร คุณที่เป็นชาวราศีกุมค่ะในช่วงนี้นะ ความ ความ ความเครียดอ่ะมันจะเกิดขึ้นนะคะมีไพ่ที่ประเภทแบบ เรียกง่ายๆว่ากดดัน กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะคือมีเรื่องให้คิดอะในหัวเหมือนต้องคิด ในเรื่องของงานแล้วมันทำให้คุณรู้สึกแบบ เออไม่เป็นสุขเอาซะเลยประมาณนี้นะคะไม่ รู้สึกไม่ค่อยสบายใจอะรู้สึกเครียดกับภาวะที่ตัวเองเผชิญอยู่ บางท่านบางคนถ้าทำในเรื่องของธุรกิจส่วนตัวอยู่นะคะ นะในเดือนสิงหาคมนี้จะมีเกณฑ์ที่คุณต้องเผชิญกับเรื่องที่มันทำให้คุณรู้สึก หนักหน่วงหน่อยคุณรู้สึกว่าเครียดคุณรู้สึกว่าเออบางอย่างไม่เป็นไปดั่งใจที่คุณต้องการนะคะมันเลยส่งผลให้คุณรู้สึกคิดมากแล้วอาจจะเป็นผลทำให้รู้สึกว่ากังวลนอนไม่หลับอะไรพวกนี้ด้วยจะค่อนข้างชัดเจนมากแล้วอีกอย่างนึงที่โดดเด่นมากคือเรื่องของอารมณ์นะคะนะเอ่อเอาจริงๆชาวราศีกุมอาจจะไม่อยากที่จะสู้รบปรบมือกับใครอะใช้คำนี้เลยคุณเหนื่อยคุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยกับงานมากแล้วคุณรู้สึกกับคุณเหนื่อยกับสิ่งที่เผชิญอยู่มากพอแล้วอะคุณไม่อยากจะสู้รบปรบมือกับใครเลยนะไม่อยากจะอะไรกับใครอะคุณมีความรู้สึกแบบนั้นนะคะแต่ว่า ในเดือนนี้เองมันก็อาจจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาที่ทำให้คุณรู้สึกว่า ต้องต้องต้องเผชิญหน้าต้องฟาดฟันเออใช้คำนี้นะเจอปัญหาที่ท้าทายเข้ามาต้องรับมือแล้วก็มีในเรื่องของอารมณ์ที่อาจจะนำพามาซึ่ง การฟาดฝีปากกันนะคะนะการมีปากเสียงกันประมาณนี้อาจจะหัวร้อนง่ายสักหน่อย ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้มีอะไรเข้ามาปะทะแล้วคุณจะหัวร้อนได้สักนิดนึงนะคะเพราะอย่างที่บอก ถูกเรียกตัวบ่อยใช้งานเยอะนะคะ งานรับผิดชอบก็เยอะอยู่แล้วมีปัญหามาให้คิดแบกรับเครียดอยู่นะคะก็เลยทำให้ชาวราศีกุมในช่วงของเดือนสิงหาคมเนี่ยเป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะเครียดในเชิงของความรู้สึกนะในเรื่องของอารมณ์นะคะนะบางอย่างเองนะคะ ถามว่าการงานมันเป็นยังไงก็ไปได้เรื่อยๆนะคะต้องบอกงี้คือมันมีในเรื่องของการงานที่ไปได้เรื่อยๆไม่ได้หวือหวาอะไรเข้ามานะคะก็ยังมีเรื่องที่น่าพึงพอใจอยู่อย่างหนึ่งคือมีข่าวดีอาจจะมี โชคเล็กๆน้อยๆค่ะสำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้นะคะซึ่งโชคที่ว่าเนี่ยนะก็อาจจะมาจากคนอายุน้อยกว่า คนที่เด็กกว่านะคะนำพาในเรื่องของโชคหรือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรนะ ข่าวดีในเรื่องของของ โชคลาภอะไรเงี้ยนะคะมาให้นะคะมีเด็กอาจจะนำโชคลาภมาให้ในส่วนของเดือนสิงหาคมนี้นะคะหรือบางท่านเองที่เป็นชาวราศีกุมในระยะนี้เดือนสิงหาคมคุณอาจจะได้รับ ออของฝากนะคะมีคนเอาของมาฝากมีคนเอาของมาให้เออนะคะเป็นของแบบที่ ถูกใจคุณละเออนะคะใช้คำนี้นะคะมีของติดไม้ติดมือมาฝากคุณประมาณนี้นะคะก่อนหน้านี้เองชาวราศีกุมเป็นยังไงกันบ้างไพ่บอกว่า คิดเยอะเหรอคะ โครงการมีโปรเจกต์อะไรจะทำเต็มไปหมดเลยอะอยากทำอันนี้ เดี๋ยวมันจะได้มีรายได้ตรงนั้นเข้ามา คุณคิดตรงนี้ คุณจะไปทำตรงนั้น เห็นทุกอย่างก็พยายามจะคิดเป็นเรื่องเงินเรื่องทองกันหมดเลยเนาะ น้องชาวราศีกุมในช่วงของของเดือนสิงหาคมเองก่อนหน้านี้นะ คุณอาจจะมีเกณฑ์แนวคิดพวกนี้อยู่ แล้วในเดือนสิงหาคมเนี่ยนะคะ ยังมีสิ่งที่อยากจะ แนะนำกับชาวราศีกุมไป มันอาจจะมีเหตุ คุณอาจจะต้องข้องแวะ มีปัญหา กับ คนที่เป็นอยู่ในตำแหน่งที่สูงกว่าคุณ อาจจะเป็นหัวหน้าคุณ หรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่คุณที่คุณให้ความเคารพอยู่อะซึ่ง เป็นอะไรที่ ค่อนข้างจะอึดอัดนะสำหรับคุณนะ เพราะว่า คุณจะมีปัญหากับคนที่มีลักษณะคือเป็นคนที่มั่นใจในตัวเอง เป็นคนที่ ค่อนข้างจะพูดจา เขาเรียกอะไรอะ พูดจาแบบไม่ค่อยถนอมน้ำใจเราอะใช้คำพูดแรงๆกับเรานะคะ มีโอกาสที่คุณจะมีปัญหากับ คนในลักษณะนี้นะคะ ที่เป็นเพศหญิงนะ จะมีจะเป็นอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ หัวร้อนได้ง่ายอะต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะนะเพราะว่าคนคนนี้มีเขาเรียกอะไรอะคือ มีมีสามารถให้คุณให้โทษกับคุณได้ใช้คำนี้ดีกว่านะคะนะสามารถให้คุณให้โทษกับคุณได้นะแต่ในขณะเดียวกัน ก็มีคนเมตตาเอ็นดูคุณใช้คำนี้นะมีคนเมตตาเอ็นดูคุณนะคะเพราะว่ามีไพ่เป็นไพ่ราชินีเหรียญขึ้นมาด้วยนะก็ก็บอกว่าเอ่อ ถ้าใครก็ตามที่มี มีคนที่เป็นเจ้านายนะคะหรือคนที่เป็นผู้อาวุโสที่ ที่อยู่สูงกว่าคุณนี่แหละนะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ใครก็ตามที่คุณชอบอยู่ที่คุณให้ความเคารพนับถืออยู่ใช้คำนี้นะคะก็ ก็จะมีเขาก็จะให้คุณกับคุณนะส่วนหนึ่งนะคะคือมีทั้งคนมีทั้งคนจ้องจะเล่นก็มี คนจ้องจะช่วยก็มาเออใช้คำนี้นะคะนะซึ่งในไพ่เนี่ยก็คือสะท้อนออกมาไพ่มันสะท้อนออกมาก็คือจะเป็นถ้าเป็นคนที่อยากจะช่วยคุณ ก็จะเป็นคนที่ทำงานเก่ง เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเงินหน่อยเออใช้คำนี้นะอันเนี้ยเขาจะอยู่ในกลุ่มของคนที่อยากที่จะช่วยเหลือคุณคอยจะผลักดันคุณนะคะนะก็จะเป็นคนที่ เป็นผู้หญิงที่ผู้ชายเกรงใจเออใช้คำนี้ก็แล้วกันนะคะ ผู้หญิงคนที่มีลักษณะอย่างที่ว่ามาเนี่ย จะมี อิทธิพลกับชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมก็คือพร้อมจะช่วยพร้อมจะสนับสนุนนะคะมีอะไรที่โดดเด่นเขาก็พร้อมจะผลักดันให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้นะคะหรือติดขัดตรงไหนเขาพยายามจะชี้แนะให้กับคุณนะคะนะให้ช่วยการงานของคุณมันปลอดโปร่งโล่งขึ้นด้วยนะคะในขณะเดียวกันอย่างที่บอกคุณก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันแต่จะมีปัญหากับคนที่เป็นลักษณะที่ แม่โบโฮแจ้งไปก่อนหน้านี้ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะพูดจาพูดจาจิกกัดหน่อยพูดจาใช้คำพูดแรงๆกับคุณหน่อยนะคะแล้วก็ อารมณ์อาจจะแบบดุเป็นคนออกเชิงดุหน่อยอ่ะเป็นคนดุเป็นผู้หญิงดุดุเป็นผู้หญิงมั่นใจเป็นผู้หญิงฉลาดเป็นผู้หญิงที่ไม่ยอมคนเออใช้คำนี้นะคะคุณอาจจะเจอปัญหากับคนในลักษณะนี้ได้เหมือนกันนะคะดังนั้นแล้วเนี่ย ในส่วนของเดือนนี้ สิ่งที่ไพ่อยากจะอยากจะสื่อสารกับชาวราศีกุมเลย คุมในเรื่องของอารมณ์นะคะสักนิดหนึ่งนะเพราะว่าดาบกับดาบมาเจอกันเลย <laughs> นะมีดาบของมีดาบตำแหน่งหนึ่งที่เป็นเด็กถือดาบอีกดาบหนึ่งก็คืออยู่ข้างล่างนะดังนั้นแล้วเนี่ย มันมีเหตุที่อาจจะต้องปะทะฝีปากเหมือนกันก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของอารมณ์สักหน่อยนะคะมีในเรื่องของ การเงินเออมาดูซิการเงินเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็ต้องบอกว่าเหนื่อยแต่ได้เงินนะคะแต่มันอาจจะทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยจะคุ้มกับสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนักนะคะในขณะเดียวกันอย่างที่แม่โบโฮเกริ่นไปก่อนหน้านี้ก็ยังมีเกณฑ์ที่ชาวราศีกุมเองเนี่ย คิดหาโปรเจกต์นะคะทำยังไงจะได้เงินเพิ่มเยอะๆนะคะคุณที่เป็นชาวราศีกุมบางท่านเองในเดือนนี้เจอปัญหาในเรื่องของธุรกิจเข้ามาแล้วรู้สึกว่าการเงิน จำเป็นจะต้องหมุนอย่างระมัดระวังอย่างรอบคอบที่สุดนะคะเพราะว่า เพื่อป้องกันปัญหาอื่นๆที่จะตามมาคุณไม่อยากมีปัญหาอื่นเพิ่มเติมเนาะใช้คำนี้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของใครที่ทำธุรกิจอยู่นะคะก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของการหมุนเงินสักนิดนึงเพราะตอนนี้คุณตามหาเงินจังเลยนะคะนะเหมือนกับ ไปตรงไหนก็ได้ที่มีในเรื่องของการเงินดีๆคุณก็พร้อมที่จะ เข้าไปบุกเข้าไปลุยเข้าไปฝ่าฟันเพื่อให้มันได้สิ่งดีๆกลับมานะคะใช้คำนี้นะเรื่องของสุขภาพค่ะในเดือนสิงหาคมนี้นะคะก็อย่างที่บอกการงานหนักนะคะดังนั้นเรื่องของการพักผ่อนยังเป็นเรื่องสำคัญค่ะชาวราศีกุมค่ะระวังภาวะความเครียดนะคะจากการทำงานของคุณนอนไม่หลับคิดมากวิตกกังวลตามมานะคะ ภาวะปวดบ่าปวดหลังค่ะปวดเอวนะคะอันนี้คือสิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงเจ็บขาค่ะนะคะสำหรับชาวราศีกุมนะคะนะต้องระวังตรงนี้กันสักหน่อยนะคะอย่างอื่นก็ยังไม่มีอะไรที่น่ากังวลมากนักนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะความรักความสัมพันธ์เป็นยังไงบ้างในช่วงนี้นะคะค่อนข้างจะโดดเด่นสักนิดนึงนะชาวราศีกุมถ้าใครที่ มีคนรักแล้วไม่ค่อยมีเวลาให้กันอ่ะ มันจะรู้สึก เราคิดถึงกันนะแต่ว่ามันห่างกันนะคะมันห่างกันด้วยหน้าที่การงานมันห่างกันด้วยความรับผิดชอบอะใช้คำนี้นะคะบางคนก็เลยรู้สึกว่า มันเป็นความสัมพันธ์ทางไกลสักนิดนึงคือจริงๆมันมันคือใกล้กันอะนะแต่ว่า อารมณ์แบบเหมือนเวลาไม่ตรงกันไม่ค่อยได้เจอกันใช้คำนี้นะคะปั่นงานจังเลยอ่ะเงินต้องมาเงินมาก่อนทั้งคุณทั้งเขาเลยเนี่ยดูจากหน้าไพ่นะคะเขาก็ยุ่งวุ่นวายนะคะเรื่องการงานนะคะมีเงินดีเข้ามาเขาก็ได้เงินนะคะฝั่งคุณ ก็วุ่นวายกับภาระรับผิดชอบที่ที่เต็มไปเลยนะคะต้องบอกว่าเต็มๆเหมือนกันนะคะดังนั้นแล้วเนี่ย โอกาสในช่วงนี้ที่จะหวานแหววกันดูจากหน้าไพ่แล้วยังไม่ค่อยขึ้นนะคะไม่ค่อยโดดเด่นขนาดนั้นนะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าอยากจะ ดูแลในเรื่องของความสัมพันธ์ก็อาจจะลองหาเวลาค่ะนะคะใส่ใจ ทำอะไรเล็กๆน้อยๆร่วมกันทานข้าวร่วมกันหรืออะไรก็แล้วแต่หาเวลาเจอกันบ้างนะคะจะได้ประคับประคองในเรื่องของความสัมพันธ์กันได้แบบราบรื่นยิ่งขึ้นนะคะเพราะอะไรไพ่อารมณ์ก็มาแล้วนะคะดังนั้นแล้วการไม่ได้เจอกันนานๆอาจจะทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจบ้างอาจจะทำให้รู้สึกแบบคุยกันนานๆคุยกันทีแล้วมัน มันเขาเรียกอะไรนะจูนกันไม่ค่อยติดเออนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยถ้ามีโอกาสนะคะก็ก็เราอาจจะลดในเรื่องของความไม่ค่อยได้เจอกันอะไรแบบนี้นะคะเพราะมันอาจจะทำให้ใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้สึกงอนกันได้งอนง้อในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะดังนั้นแล้วเนี่ยก็หาเวลาให้สักนิดนึงนะคะรู้ว่ายุ่งกันจังเลยคุณชาวราศีกุมในเดือนนี้นะแต่ถ้าหาเวลาได้ก็จะเป็นเรื่องดีกับเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณด้วยนั่นเองนะคะโอเคนะฝากฝากในส่วนของคำพยากรณ์เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับชาวราศีกุมในเดือนสิงหาคมนี้นะคะไว้กลับมาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปในเดือนหน้านะคะยังไงแม่โบโฮฝากกันไว้ด้วยกับการติดตามช่องของเรานะคะ Tarot by แม่โบโฮชอบวิดีโอนี้คิดว่าเป็นประโยชน์กดไลค์กดแชร์กันไปค่ะหรือแม้แต่คอมเมนต์ให้กำลังใจแม่โบโฮกันได้ข้างล่างนะคะตรงไม่ตรงใกล้เคียงไหมนะคะสถานการณ์คุณเป็นยังไงเราพร้อมรับฟังนะคะแล้วก็ส่งกำลังใจส่งพลังงานบวกดีๆให้กับชาวราศีกุมทุกท่านเลยตลอดทั้งเดือนสิงหาคมนี้แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคราวหน้านะคะวันนี้แม่โบโฮพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนค่ะขอให้โชคดีกันทุกคนเลยนะคะชาวราศีกุมสวัสดีค่ะ